สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
สวัสดีครับ Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
ผมอ๊อดไทยโหลดครับ
นี่เราสองคนนะครับจะมาชวนคุณผู้ชมทำวิดีโอคอนเทนต์
ใช่ครับ
เป็นคอนเทนต์ Creator กันนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถเอาไปเสริมในงานอาชีพที่คุณทำอยู่
ครับ
ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็ตามนะครับ
ใช่ครับ
เสริมเข้าไปปุ๊บเนี่ยงานการของคุณจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นทันที
ใช่ครับเนี่ยต้องรู้จักเลือกอุปกรณ์รู้จักเลือกว่าจะใช้ยังไง
ฮะ
เราเนี่ยจะอธิบายทุกอย่างให้คุณได้เข้าใจครับผม
ครับผมเรื่องของวิดีโอคอนเทนต์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับ
อืม อืม
ต้องใช้เวลาเป็นปีๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ตลอด1ปีนี้เนี่ยเราก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ครับ
เพราะว่าผมกับพี่ออสเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้
ครับ ครับ
อาชีพหลักผมเลยนะ
ครับ
คือเห็นผมเป็นคนไอทีอ่ะ
ครับ
จริงๆอาชีพหลักผมเนี่ยคือเป็นคนทำรายการทีวี เป็นคนทำวิดีโอ
อืมใช่ครับ
นะฮะคือเริ่มต้นจากอาชีพนี้ก่อนเลย
ครับผม
แล้วค่อยมาสนใจเรื่องไอทีแล้วก็มาทำคอนเทนต์เรื่องไอทีเห็นไหม
ใช่
ผมสนใจเรื่องไอที
อืม
ผมสามารถเอาวิดีโอคอนเทนต์ที่ผมมีความรู้ที่ผมมีเรื่องวิดีโอ
ครับ
มาขยายทำให้กลายเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่ามีผู้คนให้ประโยชน์กับผู้คนได้
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะ
อย่างผมก็เหมือนกัน ผมจะกลับกับพี่หลามนิดนึง ของผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานทางด้านไอที
ครับ
ก็คือทำ network เขียนโปรแกรมอะไรก็ว่ากันไป แต่ผมอยากจะเอาความรู้ที่ผมมีเนี่ยไปเผยแพร่ให้คนอื่น
นี่
ผมเลยต้องเรียนรู้เรื่องการทำคอนเทนต์ Creator นั่นเอง
ไง
เอามาประยุกต์ใช้ให้ทุกคนครับ
เห็นไหมฮะ
อืม
วิดีโอคอนเทนต์เนี่ยสามารถไปจบได้ในทุกๆเรื่องทุกๆราวที่คุณต้องการนำเสนอได้เลย
มันนำเสนอได้ง่ายกว่านะบางทีเนี่ยเราทำคลิปแล้วบอกเขาเนี่ย
นะ ฮะ
อธิบายได้ง่ายกว่าแล้วเดี๋ยวนี้คนติดนะ
เป็นไงฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาอย่างผมเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะ
ครับ
เวลาคนโทรมาโทรศัพท์มาถาม
ครับ
ก็มักจะต้องโทรมาถามแล้วเราต้อง imagine ว่าอ๋อหน้าจอ Windows มันจะเป็นยังไง คลิกขวาคลิกซ้ายแล้วเราจะเทพโคตร
<laughs> ใช่โอ้โห
เราจะเทพมากแต่เดี๋ยวนี้
ฮะ
คุยอย่างนี้เรานึกภาพไม่ออกละเขาใช้วิดีโอคอล
เออ
ก็เป็นวิดีโอ creator
ไหนขอดูหน้าจอพี่หน่อยดิพี่กำลังทำอะไรอยู่
ก็สามารถง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้การใช้วิดีโอเป็นเครื่องมือหลักไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทันสมัยแล้วเป็นเรื่องที่ปกติที่ทุกคนต้องทำกันครับผม
ครับ ใช่ครับใน 2-3 ตอนแรกเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์กันไปนะฮะหลายคนมีปัญหาเรื่องของการเลือกซื้อกล้องเราก็แนะนำไปแล้วว่าอาชีพแบบไหนหรืองานลักษณะไหนที่จะเหมาะกับกล้องแบบไหน
อืม ใช่ ครับ
นะฮะสุดท้ายถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีกล้องตัวเดียวนะ สุดท้ายเราจะไหลไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะมีกล้องตัวที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยในบั้นปลายของการทำงานก็ตามแต่ตัวที่เราจะเป็นควรเริ่มต้นอยู่เสมอ
<laughs> ครับ อืม
มันคือโทรศัพท์มือถือ
อ่า
<laughs> นะนี่คือตัวเริ่มต้นที่ดีที่สุด
ใช่ครับ อืม
ของทุกๆคนเลย
ง่ายที่สุดต้องเป็น iPhone ไหม
ไม่ต้องอะไรก็ได้
อะไรก็ได้นะครับ
เผอิญ
นี่
มีเลยไม่ได้ขิงนะเผอิญใช้ตัวนี้อยู่
ครับของผมนี่ก็ใช้ Android ใช้เป็น
นี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
Android ตัวนี้ก็2-3 ปีแล้วแต่เมื่อกี้คุยกับพี่หลามชักเอ้ย
โอ้โห ทำไมฮะโดนผมป้ายยาเหรอครับ
ใช่ครับก็คือ
นี่เอาไป
อือหือ
ป้ายยา
นะครับซึ่งโทรศัพท์แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน
ฮะ
แต่ว่าไม่จำเป็นต้องซื้อโทรศัพท์รุ่นที่แพงเสมอไป
ครับ
ถ้าเริ่มต้นเนี่ยโทรศัพท์ไม่ต้องแพงนักก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน
บางคนเนี่ยมีมือถืออยู่ในมืออยู่แล้วไงเพราะว่าทุกวันนี้มือถือมันเป็นอุปกรณ์สำคัญของทุกๆคนอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ
ก็เริ่มต้นได้เลย
ได้เลย
คุณแค่หยิบมือถือที่คุณที่มีอยู่แล้วคุณทำคอนเทนต์ได้เลยเพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นง่ายที่สุดมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สวยที่สุดละ
อืม อืม ใช่ครับก็คือฝึกยืดแขนยืดมือฝึกซ้อมหามุม
นะ <laughs> ใส่ขาตั้งก็ได้พี่ก็มีขาตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
เชื่อไหมทุกคนน่ะเป็นอยู่แล้วไอ้ท่าเนี้ยเป็นกันอยู่แล้ว
ท่าเซลฟี่ใช่ไหมอ๋อ
เออมันเริ่มจากตรงนี้แต่อันเนี้ยมันจะทำได้ไม่นานก็เลยต้องมีอุปกรณ์เสริม
<laughs>
เพราะมันเมื่อย <laughs> มันเมื่อยเมื่อยแต่ว่าอันนี้ช่วยได้
นะฮะ อ่ะผมจะพูดข้อดีของการถ่ายด้วยมือถือก่อน
อืม
หนึ่งคือนอกจากความง่ายของมันแล้วนะมือถือเป็นสิ่งที่ทุกคนมีใช่ไหมฮะ
ครับ
มือถือเนี่ยถ่ายให้สวยก็ถ่ายง่าย
ใช่
ภาพสวยนะเดี๋ยวนี้มือถือนี่มีประสิทธิภาพดีมาก
ใช่ครับ
ผมจะยกตัวอย่างให้ดูภาพนะฮะคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องมือถือที่ผมวางอยู่ตรงนี้นี่ครับ
อ่า อืม
คุณผู้ชมครับรู้ไหมครับว่า นี่คือภาพที่ถ่ายจาก iPhone 12 ผมนะครับ
อืม
ดูนะครับนี่คือวิดีโอที่ถ่ายด้วยกล้องจาก iPhone 12 ผมยืนอยู่บนดาดฟ้าของตึกสามย่านมิตรทาวน์
ครับ
แล้วผมก็ถือวิดีโอด้วยมือเปล่า แล้วผมก็แพนออกไปนะฮะช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ 17:42 น.แม่จำแม่นขนาดนั้น
โอ้โห
<laughs> เป็นช่วงเย็นๆโพล้เพล้โพล้เพล้นะครับซึ่งปกติเนี่ยการถ่ายในช่วงนี้จะ
ครับ ยาก
ยากมากเพราะว่าแสงมันจะควบคุมลำบาก
มีความแตกต่างกัน
ดูสิครับ
อืม
มือถือสมัยนี้นะครับสามารถทำได้ขนาดนี้แล้วครับ
คือปกติเนี่ยถ้าเราถ่ายอย่างเงี้ยภาพจะต้องสั่นและดูแล้วเวียนหัว
แค่เดินก้าวเดินแรกนี่ก็โลกสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวแล้วครับ
ใช่แต่จุดเด่นของกล้องสมัยใหม่เนี่ยก็คือการปรับ ระบบ HDR ใช่ไหมพี่
ใช่
อ่า
มือถือเดี๋ยวนี้นะครับมีระบบ
อืม
HDR
ครับมันคืออะไรครับ
HDR คือ High Dynamic Range
แปลว่า
คือเขาสามารถเฉลี่ยส่วนมืดส่วนสว่างได้เนี่ยดูภาพเฟรมสุดท้ายเนี่ย
อ่า
ที่จ้องอยู่เนี่ยฮะ
อืม
ดูตรงไปแถว
ก้อนเมฆ
ที่นั่งที่มีคนนั่งอยู่เห็นไหมฮะ
อืม ครับ
ตรงส่วนนั้นเป็นส่วนที่มืด
อืม
ปกติถ้าเราถ่ายท้องฟ้าเห็นแบบนี้นะครับ
อืม
ส่วนนี้ต้องมืดๆดำๆมองไม่เห็นอะไรเลยเป็นเงา
เออเหมือนตอนถ่ายไปเที่ยวไงไปเที่ยวเนี่ยต้องเลือกเอาว่าจะเอาวิวสวยหรือหน้าคนสวยอ่า
อันเนี้ยเห็นหมดเลย หน้าคนก็ได้ส่วนมืดก็ได้ส่วนสว่างก็ยังไม่เวอร์
อืม อืม
เฉลี่ยทุกอย่างนี่แหละคือ HDR
อืม
และอันนี้เนี่ยเขาเป็น support ไอตัว Dolby Vision ไง
อ่าคือ
ซึ่งเป็นระบบเดียวกับกล้องถ่ายหนังเลย
อ๋อแต่มาใส่ในโทรศัพท์มือถือได้
มือถือถ่ายได้แบบเดียวกับกล้องถ่ายหนังครับเดี๋ยวนี้
โอ้โหราคาถูกกว่าราคาแบบถูกกว่ากันเยอะด้วยนะ
ถูกกว่ากล้องถ่ายหนังอุ้ยซื้อมือถือได้เป็น
เออ
10-20 เครื่องเลยกล้องถ่ายหนัง
ใช่ใช้มือถือเนี่ยในการถ่ายได้ดีแล้วก็มีระบบกันสั่นด้วย
ใช่ ครับผม
แต่ว่าเวลาเราถ่ายเนี่ยเราอาจจะอย่างพี่หลามก็ถ่ายออกมาสวยเนี่ยก็เพราะอาจจะต้องเป็นประสบการณ์ เรื่องการกำหนดภาพ
ช็อตเมื่อกี้นะ
อ่า
ประสบการณ์มีแค่เรื่องเดียว
คือ
คือสมองผมเนี่ยสอนผมว่าผมควรจะถ่ายจากซ้ายไปขวาก่อน
อืม
นะขวาไปซ้ายแล้วเดินเดินย้อนกลับไป
อ่า
ผมสร้าง movement ให้กับคลิปนั้น
พี่คิดก่อนที่จะถ่ายถูกไหม
แค่นั้นเองที่เป็นประสบการณ์
อ่านอก
ที่เหลือเป็นฝีมือของเจ้านี่หมดเลย
เทคโนโลยีเทคโนโลยีนี่ไงคือการรู้จักใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันต้องเกิดจากจินตนาการว่าเราจะถ่ายอะไร
ใช่
เราจะภาพมันเป็นยังไงแล้วเราก็ไปตามนั้นหลังจากนั้น
ใช่ครับ
เทคโนโลยีมันช่วยเราได้
แล้วตัวช่วยเยอะอยู่ในนี้
อือหือ
นอกจากแสงสีที่สวยแล้วนะครับ
ครับ
ยังมีระบบกันสั่นอีก
อ่า
ผมเดินเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม
ครับ
ผมเดินนี่เดินแบบปกติเลยนะ
อืม
เดินแบบไม่ใช่แบบว่าคือตากล้องที่เขาจะถ่ายจริงๆเนี่ย
เดินหนีบ
ทำให้ดูไหมขออนุญาตภาพกว้างนิดหนึ่งได้ไหมฮะกว้างได้ไหมฮะนะเดี๋ยวรอกล้องกว้างนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม อ่า
ตัดมาแคบก่อนก็ได้ตัดมาแคบเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูว่าตอนที่ผมถ่ายช็อตเนี้ยผมเดินยังไง
ครับ อืม อ่าเหรอ
นะฮะมาพร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า มาพร้อมครับอ่า
ปกติเนี่ย
ครับ
คนจะถ่ายวิดีโอให้นิ่งใช่ไหมเขาต้องย่องเขาต้องย่องเขาต้องอย่างเงี้ย
เออ อ่าย่อง อ่า
แล้วเดินแบบว่าขยับแต่หัวเข่าให้ตัวอยู่กับที่มากที่สุด
ใช่ครับตัวเป็นกิมบอล
ต้องเป็นแบบนี้เลย
อ่าอ่า
ช็อตเมื่อกี้เนี่ยผมเดินถืออย่างนี้มือเดียวมือเดียวแล้วผมเดินอย่างนี้เลย
อืม อืม
มือผมก็อาจจะเด้งเด้งขึ้นเรื่องดงนิดนึงด้วยนะ
แต่ว่าซอฟต์แวร์มันช่วยได้
ซอฟต์แวร์มันช่วย มันคุมให้หมดเลย
อืม อืมแจ๋วมาก
แล้วออกมาเป็นแบบนี้ สวยขนาดไหนคิดดูครับ
อืม ผมว่าคุณภาพนี่มันสำหรับเราที่เป็น Creator
ฮะ
ที่ไม่ใช่แบบมืออาชีพ100%เนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ยคือถือว่าสุดยอดมากมืออาชีพเขายังยอมรับเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการหลายคนบอกโอ้ย
ใช่
ต้องหาเรื่องซื้อกล้องดีๆกล้องดีๆก็ได้ถ้าคุณเก่งแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก่อนจะซื้อกล้องอ่ะ
ครับ
เอามือถือที่คุณมีมาถ่ายวิดีโอก่อน
ถ่ายให้เจ๋ง
ฝึกถ่ายด้วยมือถือก่อน
ง่ายที่สุดนะครับ
แล้วทำตามบทเรียนของเราเนี่ยเดี๋ยวเราถัดไปเนี่ยตอนต่อๆไปเนี่ยจะเริ่มเข้าเรื่องมุมกล้องเรื่องของขนาดภาพ
อืม ใช่
เรื่องของกฎของการถ่ายวิดีโอทั้งหมด
อืม
เนี่ยบางคนไม่เคยรู้นะ
ครับ
รู้จักไหม headroom อะไรเงี้ย
อะไรอะไร headroom นะ headroom อ่า
headroom space อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะบอกให้หมดเลยนะฮะ
อ่า ใช่ครับ
แต่แล้วคุณจะรู้เลยว่ามีมือถือแล้วถ่ายเป็นเนี่ย
อ่า
มันก็ได้ step หนึ่งแล้วนะ
ใช่ใช่
แล้วมือถือเดี๋ยวนี้นะครับมีหลายเลนส์
อืม
นี่อย่างตัวเนี้ยอาจจะมี2เลนส์ใช่ไหม
ใช่ครับอืม
ไอตัวที่วางอยู่ที่โต๊ะนี่มี3เลนส์เลยนะ
อ๋อ
นี่มือถือพี่ออสก็มี3เลนส์เหมือนกัน
มีสองเลนไหม
อ้าว2เองเหรอ
สองอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น
มือถือสมัยใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้มี 3-4 เลนส์แล้ว
เอ้ยสามเลนเออสามเลนใช่ใช่สามเลนอืม
นะครับมีเลนส์ซูมเลนส์วายเลนส์มาโคร
เออ ใช่มีหมดเลย
คือถ้าเราไปซื้อกล้องแบบ DSLR หรือว่า mirrorless เราก็ต้องมีเลนส์เปลี่ยนอีก
อืม ต้องเปลี่ยนต้องคอยเปลี่ยน
ต้องใช้งบประมาณเยอะมาก
อืมเลนเนี่ยแพงเลย
มือถือเดี๋ยวนี้มันมีทุกระยะครอบคลุมเลย
อืมใช้งานง่ายอืม
บางรุ่นนะ บางรุ่นนี้ซูมได้เป็น100 เท่า
เออ
โอ้โหซูมดวงจันทร์ออกมา
แตกไหม
ไม่แตก
ไม่แตกเลยนะ
ไม่แตกเลยเพราะว่าพอถ่ายดวงจันทร์ปุ๊บมันจะไปก๊อปปี้เอาดวงจันทร์อีกดวงหนึ่งมาให้เราทันที
โอ้ โอ้โหขนาดนั้น
ไม่ใช่
เหมือน AI ฉลาดเกินไปเปล่าพี่
ไม่ใช่ละ
<laughs> ผมก็เชื่อเนี่ยผมเกือบเชื่อแล้วเนี่ยโอ้โห
นะฮะแล้วถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ
อ่า อ่าใช่
คือคุณจะทำงานหรือทำคอนเทนต์อะไรก็ตามแต่จะเป็นบทความก็ได้จะเป็นภาพประกอบเป็นเว็บไซต์
อืม
เป็นบล็อกได้หมด
อะไรก็แล้วแต่
ใช้ภาพนิ่งก็ถ่ายได้
ใช้ภาพนิ่งก็ถ่ายได้ก็อาจจะใช้ขาตั้งถ่ายเราเองหรือว่าตัวเราถ่ายหรือจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีระบบ
ใช่
AI ที่ช่วยค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
แต่อีกอันหนึ่งอ่ะที่ผมไม่ค่อยชอบแต่หลายคนอาจจะชอบ
ฮะ
ไอ้โหมด Beauty
อ๋อหน้าเนียนหน้าเนียน
หน้าเนียนเออบางทีมันก็เนียนเกินไปเหมือนกันนะ
พี่ออนไม่ชอบใช่ไหมฮะเพราะอะไรฮะ
เออ มันรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ
จริงๆวัยอย่างเราเนี่ยควรจะชอบนะ
ไอ้กล้องอย่างเงี้ยเราไม่ชอบมันชัดไป
<laughs> อย่างเงี้ยเห็นหมดเลยนะฮะเห็นตัวจริงหมดเลยอย่างเงี้ยหน้าผากย่นแค่ไหนนี่เห็นหมดเลย
เออ เออ เออฮะ
โอ้พอถ่ายด้วยมือถือออกมาโอ้หน้าเนียนดูเด็กกว่าเดิมเป็น10
โอ้ย
ปีเลย
เออแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้มีแอปหน้าเด็กอีก
โอ้โหถ่ายซะจนกลายเป็นไอ้เฒ่าทารกไปเลย
โอ้ แต่มันก็สนุกอ่ะมันใช้การสนุกแล้วก็สามารถถ่ายทอดอะไรได้ดีเหมือนกันนะบางทีทำให้หน้าเราดูดีเลยทีเดียวเพราะว่าภาพสวยหน้าเราดูดีมันก็ช่วยได้ครับ
ใช่ <coughs> ใช่ครับ ครับ ใช่ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งครับพอเราใช้มือถือถ่ายนะครับ
อืม
ถ่ายเสร็จเนี่ยเราเอาไปทำงานต่อได้เลย
ก็เพราะว่ามือถือนี้สามารถที่จะตัดต่อได้
ใช่ครับ
อืม
จะเอาภาพนิ่งไปโพสต์ก็โพสต์ได้เลยนะเปิดแอป
อืม
Facebook หรือเปิดเว็บไซต์ใครทำ WordPress อยู่ใครทำเว็บไซต์ด้วยระบบไหนก็ตามแต่คุณสามารถอัปโหลดแล้วขึ้นไปได้เลย
อืม อืม ใช่
เพราะอะไรตอนเน็ตมีซิม
ตัวนี้มันใส่ซิมอยู่แล้วไง
มี 4G 5G
อืม
ส่งขึ้นไปได้เลย
อืม
ใช่ไหมครับหรือถ้าทำงานวิดีโอคุณจะเอาวิดีโอมาตัดต่อ
ครับ อ่า
ก็ตัดได้
ตัดต่อได้
เปิดให้ดูไหมนี่
เอาจริงเหรอ
ไหนๆก็วันนี้โชว์ให้สดเลยให้ดูนะครับสาธิตให้ดูเลย
อ่าอันนี้นี่เราใช้ iPhone ใช่ไหมครับ
นี่เครื่องนี้ iPhone ของผมนะครับนี่ดูหน้าจอผมนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นแนวนอนให้ดูนะครับว่านี่แอป
อ่า
Luma Fusion
ตัวนี้เป็นแอปตัดต่อ
นี่คือโปรแกรมตัดต่อที่ผมใช้อยู่เป็นประจำอ๋อมันตะแคงนิดนึงเดี๋ยวผมเอียงให้มันเป็นแนวนอนได้ครับสักครู่นะฟับนี่เป็นไงฮะคุณผู้ชม
อ่า ครับ อืม
นี่คือโปรแกรมตัดต่อครับ
อ่า
ตัดต่อวิดีโออยู่บนนี้เลยเห็นไหมฮะนี่มีไทม์ไลน์วิ่งขึ้นลงนี้โอ้โหเป็นไง
คือตัดหน้าตาของการตัดต่อเนี่ยจะคล้ายๆโปรแกรมตัดต่อในคอมพิวเตอร์
เจ๋งไหมฮะ ใช่ใช่นี่ผมตัดรายการผมเองที่อยู่บน
อ่า
TikTok นะฮะ
อันนี้ออนไลน์ on air ไปยัง
ชื่ออันนี้อยู่บน TikTok ครับนะฮะก็โพสต์แทบทุกวันเลยวันละประมาณวันละคลิปนะฮะชื่อ IT นาทีเดียว
อ๋อ ครับ พี่ใช้มือถือตัดทั้งหมดเลยเหรอ
ถ่ายด้วยมือถือและตัดด้วยมือถือจบอยู่ในมือถือ
เครื่องเดียว
พอเราถ่ายด้วยมือถือเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ถ้าเราจะทำงานต่อหลังจากนั้นเราก็สามารถทำงานต่อบนมือถือได้เลย
ใช่ สามารถตัดต่อได้
ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอนะฮะถ้าเป็นภาพนิ่งก็โพสต์ลงเว็บขึ้น
ใช่
Facebook อะไรก็ได้หมด
YouTube ก็ได้
นะฮะพอเป็นวิดีโอก็ตัดต่อบนมือถือได้ด้วย
อ่า อ่า ได้เลยง่ายเดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นเยอะ
นะ <coughs> เปิดให้ดูไหมเปิดให้ดูไหม
นะครับ เอาจริงเหรอ
ผมจะให้ดูแอปที่ผมใช้ตัดต่อมือถือบนมือถือผม
เหรอ แล้วเดี๋ยวพี่เช็คคลิปให้ดีนะ
ไม่ต้องห่วงครับ
โอเคครับ
ของผมบริสุทธิ์ใจมีแต่งานล้วนๆ
อ่า นะครับ
นี่ฮะเดี๋ยวต้องทำให้หน้าจอเขาเอียงเป็นจะตัดเป็นแนวตั้งแนวนอนได้หมดนะนี
ครับ อ๋อ่
ซอฟต์แวร์มันทันสมัยมากนะครับ
สามารถตั้งเป็นแนวนอนแล้วตัดถ่ายได้
ตัวนี้ชื่อว่า Luma Fusion นะครับนี่ฮะ
อ่าเป็น แอปฟรีใช่ไหมครับ
เป็นแอปที่ต้องเสียเงินครับ
อ่า
<laughs> เสียเงินซื้อ
ครับ
นะฮะไม่ฟรีเพราะว่าความสามารถมันเก่งมากนะฮะ
ครับ
คือจะบอกว่าตัวนี้เก่งกว่า iMovie
อืม
เก่งกว่าโปรแกรมตัดต่อวิดีโอฟรีๆที่มีอยู่บน Store
ใช่ครับอืม
ถ้าอยากจะทำงานในระดับมืออาชีพถ้าอยากจะทำงานแล้วไม่มีข้อจำกัด
ครับ
ยอมลงทุนซื้อตัวนี้ราคามันไม่กี่ร้อยครับมันประมาณหลักร้อย
อืม หลัก800 บาท
เขาจะลดราคาเรื่อยๆช่วงที่ผ่านมาอย่างโควิดเนี่ยเขาก็ขายไม่ดีใช่ไหมเขาก็ลด599
อ่า ครับ
บาทยาวเลยนะ
อืม
หลายเดือนเลย
เนี่ยผมก็ซื้อตอน599นี่แหละ
ปกติอ่ะ
ครับ
เขาจะลด599แค่ปีหนึ่ง2 ครั้งแล้วครั้งละ2 วันแค่นั้นเอง
อ๋อเออ
คือกลางปีทีหนึ่งแล้วก็ช่วงปลายปีแบบนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ
นี้ช่วงที่ผ่านมามันไม่เหมือนปกติไงมันก็เลยแบบว่าต้องลดนานหน่อยก็เป็นผลประโยชน์ไปหลายคนก็ได้ซื้อ
อ่า ใช่ ครับ
มีคนหนึ่งนะมาถามผมในชมรมที่ตัดต่อวิดีโอเนี่ย
ครับ
มีคนหนึ่งมาถามว่าพี่ครับ599นี้แพงไหมครับเขาจะลดอีกไหม
เออไม่ไหวแล้ว
เป็นไงฮะวันนี้ฮะวันนี้นะฮะนี่ถ่ายตอนเดือนธันวานะ
เออ เออ เออ
วันนี้ขึ้นเป็น899แล้ว
อ่า มัวแต่ถามไม่ทันกินแล้ว
<laughs> มัวแต่ถามอยู่นั่นแหละ
นะครับซึ่งขอบอกก่อนว่า Luma Fusion เนี่ยเป็นโปรแกรมหรือเป็นแอปพลิเคชันที่รันบน iPhone หรือ iPad
อยู่บน iOS เท่านั้น
iOS เท่านั้นนะครับ
ครับ
อ่า
นี่ผมให้ดูงานตอนนี้ผมตัดด้วยLuma Fusion นะครับผมตัดรายการที่ผมใช้อยู่บน TikTok
อ่าอ๋อ
ชื่อว่า IT นาทีเดียวนี่นะฮะ
ครับผม ใช้มือถือทำทั้งหมดเลยเหรอพี่
ทำทั้งหมดครับถ่ายด้วยมือถือแล้วก็ตัดด้วยมือถือแล้วก็อัพขึ้น
ครับ
TikTok ด้วยมือถือ
เครื่องเดียวจบรู้เรื่อง
เสร็จหมดเลยใช่ครับนี่คือเครื่องมือหลักเลยเวลาผมไปเมืองนอกนะ
อืม ครับ
ผมไปถ่ายงานชมสินค้าไปชมเทคโนโลยีอะไรที่เมืองนอกเนี่ยผมก็จะใช้มือถือถ่ายเสร็จเนี่ยยืนอยู่ตรงไหนตัดตรงนั้นเลยครับ
ครับ ครับ อืม
ตัดตรงนั้นเลยข้อดีของมือถือคือ
ครับ ตัดตรงไหนก็ได้
มันทำงานตรงไหนก็ได้อะ
ใช่อืม
นะฮะ เข้าไปในห้องน้ำไปนั่งส้วมก็ถ่ายตัดได้ ตัดไปด้วย
อืม ระวังกล้องมันลั่นนะพี่
ถ่ายอย่างอื่นไปด้วย
ผมละกลัวกล้องลั่นกล้องลั่นนะ
<coughs> ขึ้นรถเมล์ลงรถไฟใต้ดินก็ตัดไปด้วยได้
เออ ครับ อืม
มีประโยชน์มากๆงานหลายงานนะเสร็จตอนไหนรู้ไหมฮะ
ครับ อืม ตอนไหนครับ
เสร็จตอนนั่งรอเครื่องบินขึ้นอ่ะ
อืม
เข้าไปในสนามบินเช็คอินอะไรเสร็จเรียบร้อยเข้าสายพานไปนั่งรอตรงเกตอ่ะ
มันเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งแล้วแบบพี่ว่าเดี๋ยวนี้เวลา content creator หรือยูทูบเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาสมมุติว่าอยู่หน้าคอนเทนต์เนี่ยเขาถ่ายเสร็จแล้วตัดแล้วอัพขึ้นเลยเนี่ยจะชิงเขาเรียกว่าจะชิงการได้เปรียบ
ครับ ช่วงชิงความฉับไว
ถูกไหม
นะ
แม้กระทั่ง SEO หรือการทำเว็บไซต์หรืออะไรพวกนี้เราจะได้เรตติ้งก่อน
<coughs> ฮะ ใช่ครับ ใช่
ไม่ใช่ว่าเรารีบไม่ได้ว่ารีบเพราะต้องการโชว์นะแต่เราจะเรียกเรตติ้งเพื่อให้คนมาดูเราได้เยอะขึ้นถูกไหม
ใช่ คือเร็วกว่าตัดตรงนั้นเนี่ยก็คือไลฟ์
อ่า
ต้องไลฟ์ต้องสดเท่านั้นถึงจะเร็วกว่าผมได้
ใช่ อืมใช่
ผมไป CES เนี่ยโอ้โหถ่ายเสร็จตรงบูธไหนผมยืนตัดตรงนั้นแล้วผมก็อัพขึ้นเลย
ครับ อืม
แล้วผมก็เดินไปบูธถัดไปแล้วก็ตัดไป
ครับ
จบงานจบวันนะครับเสร็จวันนั้นตั้งแต่เช้ายันเย็นผมเสร็จเลยผมกลับโรงแรมนอนได้เลย
ครับ อืม
ไม่มีงานที่ต้องทำอีกแล้ว
เออก็ไปเที่ยวต่อได้เลย
โอ้ยสบายเข้าคาสิโนโอ้ยไม่ใช่
ไม่
<laughs> อยู่ลาสเวกัสไง
อ๋อนะครับเนี่ยนี่คือความสะดวกแล้วก็ในยุคใหม่เนี่ยการที่บอกอะว่า
<laughs> นะฮะ ครับ
ถ่ายเสร็จปุ๊บตัดปุ๊บแล้วก็อัพได้เลยเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีต่อ
ใช่
channel ของเราด้วย
ใช่แล้วครับ
นะครับเราก็จะเป็นผู้นำทางด้านการข่าวสารข่าวนั้นเนี่ยเห็นมีการช่วงชิงก็เรียกว่า SEO หรือคำ keyword
ใช่
ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูใช้มือถือตัด
นี่คือเหตุผลที่เราแนะนำให้ทุกคนเริ่มต้นด้วยมือถือก่อน
เริ่มได้
เพราะว่ามันสะดวกมัน all in one อ่ะมัน turn key solution มันจบอยู่ในนี้ได้เลย
ครับ ใช่ครับผม
นะฮะควรจะเริ่มก่อนงบประมาณเท่าไหร่
งบประมาณจริงๆเนี่ยเริ่มต้นด้วยมือถือประมาณ5,000กว่าบาทคิดว่าน่าจะพอได้ไหมพี่
ใช่ครับ
อย่างผมเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี้ย Luma Fusion เนี่ยใช้ใน iOS ใช่ไหมของ Apple ถ้าเป็น
ครับ
Android ก็จะมีโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่เรียกว่า KineMaster
เปิดให้ดูหน่อยได้ไหม
KineMaster เปิดได้ไหมเนี่ยมันจะ เปิดอยู่
<laughs> นี่มาวางเลยมาวางทับไปเลยวางเข้าไปชัดชึบนี่ที่เดิมเป๊ะเลย
วาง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  โอ้ ไม่ ลองดูครับ
นี่เป็นไงฮะ
ตัวนี้เป็นโปรแกรมตัดต่อเหมือนกัน
เดี๋ยวจะหาว่าแนะนำแต่บน iOS นะครับบน Android ก็มีนะครับ
นี่ Android ก็มีผมก็เวลาผมถ่ายนี่ผมถ่ายเล่นๆถ่ายคลิปเรื่องการทำหน้าชัดหนังเบลออะไรเงี้ย
ครับ โอ้นี่เป็นไง
ผมก็จะถ่ายคลิปแต่ว่าโอเคภาพก็มี title ใส่ title ใส่ภาพประกอบเข้าไป
โอ้นี่ฮะ นี่
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นรีวิวให้ดูสามารถตัดได้เลยผมถ่ายเนี่ยก็ใช้โปรแกรมในการตัดต่อโดยใน
โอ้ สวยงาม
Android เนี่ยตัวนี้เสียตังค์เหมือนกันครับ
ครับ เสียตังค์เหมือนกัน
เสียตังค์เนี่ย
เสียรายปีด้วยตัวนี้
ใช่ครับปีละ700ครับ
KineMaster นี่หนักกว่า Luma Fusion นี่นะ
700ต่อปีนะครับ
700แล้วต้องจ่ายทุกปี
แล้วก็ถ้าจะซื้อ Sound Effect ก็ซื้อได้แต่ไม่กี่สิบบาท
อ๋อ
ซื้อลูกเล่น
Sound Effect ต้องซื้อด้วยเหรอ
ซื้อด้วย
ไม่ต้องซื้อหรอก
ผมมีตังค์อ่ะ
ไปโหลดในเว็บเอาฟรี
อ๋อก็ได้อยู่
เดี๋ยวจะมีตอนหนึ่งแนะนำ Sound Effect ด้วย
ใช่มีซาว
แนะนำ sound ประกอบด้วย
แป๊ว
ไม่พวกเพลงประกอบอะ
อ๋อนึกว่าแป๊วเอฟเฟกต์
หลายคนเจอปัญหานะเจอลิขสิทธิ์เดี๋ยวจะมีตอนหนึ่งแนะนำ
ใช่ครับผม
นะครับ มือถือเริ่มต้นสักประมาณ 5,000 บาทเพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือนะครับ
อืม ครับ
กล้องดีขึ้นมากแล้ว
กล้องราคาไม่จำเป็นต้องสูง
รุ่นราคาถูกๆก็กล้องดีแล้ว
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนกล้องดีกล้องไม่ดีในราคา5,000
คืออย่างนี้ครับ
เออ
ไม่ต้องเลือกเลย
ต้องเลือกเลย
เพราะอะไรรู้ไหม
เออ
ต่อให้กล้อง8ล้านพิกเซล13ล้านพิกเซล
อืม
รุ่นหมื่นกว่าบาทเท่าไหร่48ล้านพิกเซล 64ล้านพิกเซล
อืม อืม อืม
มันเป็นแค่ขนาดความใหญ่
อืม
แต่สิ่งที่เขาพัฒนามาเป็น10ปีแล้วอ่ะ
อืม
คือซอฟต์แวร์กล้อง
อ๋อมันสามารถที่จะช่วยได้
มันอยู่ในรุ่นเดียวกันหมดเลย
อ๋อเป็น
รุ่นไหนก็ได้ซอฟต์แวร์นี้ รุ่นไหนก็มี HDR
อ่าใช่
ถ่ายมารุ่นไหนก็ย้อนแสงได้รุ่นไหนก็สีสด
อืม
เหมือนกันหมด
ได้ อย่างนั้นต้องไปลองถ่ายแล้วลองทดสอบดู <coughs> บางคนจะบอกว่าเอ้ยแบรนด์นี้เก่งเรื่องกล้อง
ใช่
แบรนด์นั้นเก่งเรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมว่าส่วนหนึ่งนะส่วนตัวผมมักจะชอบให้เฮ้ยคุณไปลอง
ครับ
เล่นไปลองถ่ายดูที่ศูนย์ดูก็ได้
ใช่
นะครับและราคาตามงบประมาณที่คุณมีเลย
ใช่
แล้วก็ลองไปหัดใช้แอปอย่างถ้าเป็น iPhone เนี่ยก็จะมี
ฮะ
ลองแอปฟรีก่อนยังไม่เสียตังค์สมมุติยังไม่เสียตังค์เนี่ยใช้
ฮะ
iMovie ก่อนก็ได้
อ่า แล้วคุณจะเริ่มหงุดหงิดพอคุณเริ่มหงุดหงิดว่าทำไม
หรือ
iMovie มันทำอย่างนี้ไม่ได้ถึงตอนนั้นแหละคุณต้องมา Luma Fusion
ใช่ถูกแต่ว่าอย่างผมเนี่ยเริ่มจาก <coughs>
ครับ
KineMaster มีฟรีครับ
โอ้
ฟรีสามารถตัดต่อได้ฟรีแต่จะมีโลโก้ของไอตัวยี่ห้อมันเนี่ยอยู่ตรงมุมข้วา
แต่มีลายน้ำ โอ มาหลอกหลอนเราทุกคลิป
ซึ่งถ้าเราไม่คิดอะไรอ่ะแรกๆผมทำผมก็ไม่คิดอะไรก็ปล่อยมันไปก็เราจะไม่ตัดออกด้วย
ครับ ฮะ
ก็คือเราก็จะปล่อยไว้แล้วเราก็ตัดเพื่อฝึกครับเพราะว่าหลายคนไม่อยากเสียตังค์เพราะว่าอยากจะฝึกดูก่อนว่ามันใช่ไหม
ครับ
จนกระทั่งทำตัดต่อเสร็จปุ๊บแล้วก็อัพคลิปลง YouTube ลองผิดลองถูกเนี่ยโอ้ลองแบบฟรีจนโอเคละ
อืม
เฮ้ยมันเกิดมาเพื่อเราละ
จ่ายตังค์เพื่อเอาโลโก้ออก
เราก็ แค่นั้นเอง
<laughs>
happy <laughs> นะครับ
เออวิธีนี้ก็ดีนะ <coughs> ฮะ
ก็คือยอมไปอย่างหลายโปรแกรมเนี่ยผมจะพยายามใช้แบบให้ถูกต้องลองใช้ดูก่อนครับผม
ครับ ใช้มือถือไปก่อนแล้วหลังจากนั้นคุณค่อยเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ที่มันดีขึ้น
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วตอนนั้นมือถือที่คุณมีอยู่ก็เอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นได้ครับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ข้อเสียของมือถือมีอยู่นิดเดียว
คือ
คือเซ็นเซอร์มันเล็ก
อืม
เวลาคุณถ่ายงานที่แบบว่าสวยมากๆสมมุติคุณจัดแสงเป็นละ
ครับ
คุณทำองค์ประกอบอย่างดีเลย
อืม
<coughs> แล้วคุณใช้มือถือถ่าย
อืม
พองานเอาพุตออกมาเนี่ยถ้าคุณเอาไปเปรียบเทียบกับที่ใช้กล้องดีๆคุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหมันต่างกัน
โอ้ ถ้าเทียบกันถ้าเทียบกันเนี่ยรู้สึกว่ามันต่างแต่ถ้าไม่เทียบก็พอไหวไหม
ใช่ ก็พอไหวแต่พอวันหนึ่งอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไปอีก
อ่า
step หนึ่งแล้วอ่ะ
อืม
ค่อยก้าวข้ามมือถือไป
ใช่ใช่ใช่
ถึงวันนั้นอ่ะฝีมือดีแน่นอน
อืมครับผม
นะฮะ
แล้วก็พอหลังจากที่เรา นอกจากมือถือเนี่ยเป็นตากล้องเป็นกล้องได้ด้วยเป็นตัดต่อได้ด้วยเป็นอัพคลิปได้ด้วยมันเราสามารถใช้มือถืออย่างอื่นได้ด้วยไงบางทีเราซื้อกล้องมาอย่างเดียวมันใช้ได้แค่ถ่ายอย่างเดียวถูกไหมมือถือเนี่ยมันอรรถประโยชน์กว่าเยอะเลย
ครับ ครับ ใช่ นะฮะ เอามาไว้โพสต์ขายของทำสคริปต์ทำอะไรก็ได้นะฮะ
หรือทำภาพปก
ใช่
อันเนี้ยผมก็เจอปัญหาเหมือนกันภาพปก
เฮ้ยเรามีสักตอนหนึ่งไหมแนะนำโปรแกรมทำภาพปก
อ๋อเหรอมีด้วยเหรอเฮ้ยผมอยากรู้ผมอยากรู้เพราะว่าเฮ้ยผมทำภาพปกอ่ะมัน
มี ได้ แล้วทุกคนจะไม่คาดคิดมาก่อน
ว่า
ว่าใช้อันนี้ทำภาพปกได้ด้วยเหรอ
จริงเหรอ
จะไม่คาดคิดมาก่อน
อ๋อแล้วสวยแน่นอน
สวยทุกรูป
อ่า
เจ๋งทุกอัน
<laughs> นะครับ
ใส่ทุกอย่างที่ต้องการได้
เนี่ยก็คือทำภาพปกก็ทำใช้มือถือทำหมด
ฮะ
เริ่มต้นจากมือถืองบ
ครับ
5,000 หรือมากกว่านั้นแล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละท่าน
ครับผม
ซอฟต์แวร์ใช้ฟรีไปก่อน ครับผม
ลองดูนะครับ